สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พระราชวัง Buckingham Palace นะคะ และเขตลอนดอนอายและเขต James Park ของเรานะคะ จากที่จะแวะไปที่ กงสุลทำพาสปอร์ตก่อนนะคะ จะนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ มาหยุดอยู่ที่ Rosslare Station ของเราแล้วนะคะจากที่จะเดินไปที่กงสุลนะคะเพื่อจะทำ พาสปอร์ตไทยแล้วค่อยจะเดินเท้าต่อนะคะ ไปที่ Buckingham Palace เนี่ยก็ใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้างฮาร์รอดนะคะ ใครชอบแบรนด์เนมก็จะตรงนี้เลยนะคะ จนเดินทางไปถึง นี่เลยค่ะ ทางเข้านะคะ ด่านนี้เลยนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ไปยัง Buckingham Palace นะคะ นี่จะเป็น Park นะคะ นี่เลยค่ะ Buckingham Palace ของเรามาถึงแล้วใช้เวลาเดิน สามสิบ นาทีนะคะ นี่เลยเคยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เช้าๆประมาณ ยังไม่ถึง สิบโมงเช้าเลยค่ะ นี่แหละค่ะ จะเป็นเป็นแบบเนี้ย บรรยากาศนะคะ สวยๆค่ะ ปกตินุ้ยก็จะมาคนเดียวนะคะ นานๆมาทีนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ เนี่ยมุมดอกไม้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปคนเดียวค่ะ ก็ถ่ายอยู่คนเดียว ไม่ค่อยมีเพื่อน ก็ไป ไปเที่ยวทีไรก็ไปคนเดียวค่ะ มันจะก็มีบ่อ บ่อที่ซูมให้เห็นนี่ก็จะเป็นบ่ออธิษฐานนะคะ โดยการหันหลังให้บ่อนะคะ แล้วโยนเหรียญข้ามไปค่ะ นั่นคือการอธิษฐานนะคะ เขาเชื่อแบบนั้นค่ะ แต่เราวันนี้ไม่ได้ฝั่ง ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นนะคะ เราก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ ก็เดินรอบๆตรงนี้ด้านหน้า สวยไหมคะ นี่เลยค่ะ ถ่ายไปถ่ายมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกความทรงจำอันดีๆ ตรงนี้ก็จะเป็น James Park อยู่ตรงโซนด้านหน้าของพระราชวังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเที่ยวตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะลงไปอะค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็ลงมาแล้วนะคะ นี่ใน อ่า สภาพต่างๆ สิ่งใกล้ตัวข้างล่างนะคะ ในสาธารณะตรงนั้นนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนสัตว์ปีกทางนั้นค่ะ สัตว์ปีกอยู่โซนนี้หมดเลยค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะปกติก็แวะไปเที่ยวคนเดียวก็ สามสี่ ครั้งแล้วค่ะบรรยากาศนะคะ จากเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ กลางวันและกลางคืนวันนี้แบบอากาศอุ่นๆค่ะนี่ก็จะเป็นนกพิราบนะคะ จากกินอาหารเสร็จอาบน้ำเสร็จก็มานี่เลยค่ะ อาบแดดค่ะ ตอนเช้าๆ ไซส์ปีกไซส์ขนใหญ่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งค่ะบรรยากาศยามเช้าค่ะ สิบโมงเช้า ถ้าแบบหลังเที่ยงนี่แบบนักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยค่ะ เคยไปครั้งหนึ่งนี่เยอะมาก มาเห็นลอนดอนอายค่ะ ฝั่งนู้นวันนี้คงจะเป็นประมาณว่าเที่ยวครึ่งทางนะคะ คือฝั่ง ฝั่งของ อ่า สวนสาธารณะ สวนสาธารณะฝั่งนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่พอแบตหมดค่ะวันนี้ เดี๋ยวเอาคราวหน้าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง มันไปไม่ทั่ว มันใหญ่มันกว้างมากเลย แล้วก็แบตหมดด้วย อันนี้เขาเรียกนกอะไรก็ไม่รู้นะ มันไม่กลัวคนนะคะนี่ มาทุกทีก็จะอยู่อย่างเงี้ย เจ้าเดิม นี่ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนดอกไม้ค่ะ เข้าไปสวนดอกไม้จะสวยมากค่ะ วันนี้ก็ถ่ายได้แค่โซนนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือน่าดูมาก มันมีวิ มันมีพระราชวังต่างๆฝั่งนั้นนะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะไปถ่ายดู ได้แค่นี้จริงๆค่ะวันนี้ตึกทหารม้าทหารต่างๆของเขาล่ะค่ะฝั่งนี้ อันนี้คือลอนดอนอายนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเลย อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำเทมส์นะคะ เป็นแม่น้ำ สายแม่น้ำที่อยู่กลางของลอนดอนเนี่ย แล้วก็จะมีลอนดอนอาย ใช้เวลาหมุนรอบตัวหนึ่งชั่วโมงค่ะ ลอนดอนอายค่ะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ แต่เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่าแบตหมดก็เลยว่าจะกะว่าจะนั่งรถไฟใต้ดินกลับเลย สถานีที่ใกล้ที่อยู่ด้านหลังนี่เองนะคะ คือเวสต์มินสเตอร์นะคะ ลอนดอนอาย หนึ่งชั่วโมงค่ะ หมุนรอบตัวตามเข็มนาฬิกาค่ะ ไม่ใช่ฟรีนะคะ ต้องจองบัตรขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กเบนของเขานะคะ บิ๊กเบนของลอนดอนค่ะ หอนาฬิกาที่เขาซ่อมแซมอยู่ หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ นานๆพาเที่ยวทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ